คำต่อไปอยากสาธิตการกินมะม่วงบายโบกน้ำเนี่ยค่ะนะ เอาในมันออกค่ะ เสียดายกินฮอตเม็ดมันพอ กินค่ะ หลังจากกิน ข้าวแล้วนี่โอ้ยของหวานเลินล้นเลยค่ะเนี่ย มะม่วงน้อยเอาในออกเอาข้าวยัดก็เรียกบายโบก เนียงค่ะ เนียงเขาลงไป อยู่ในโบกเนี่ยเห็นไหมค่ะกินค่ะเนี่ย สิว่าคู่กูกิน แซ่บ ขอบอกว่าแซ่บตบท้ายเลยค่ะ น้ำส้มนะ กินลงไปเลยค่ะ มือละขวด รับรองว่าระบบขับถ่ายนี่ดีเยี่ยมมากเลยเด้อค่ะ ช่วยดูแลเรื่องระบบขับถ่ายดีท็อกซ์ลำไส้ของเราได้ดีเยี่ยม ฝากสั่งคุณครูกุ๊กมากินด้วยค่ะแซ่บ